เพื่อนมีปลากระพงสามตัวอยู่ใต้ถุนบ้านเรา เฮ้ย เรียบร้อย กำลังจะเข้าเสา อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย โอ้ โดดสูงมาก พ่อรอก่อน
ใหญ่ด้วยครับ
ดีจ้า เจอกันอีกแล้วช่องตามเหมียวมา <laughs> หลังจากที่เรา กลับมาจากอบอุ่นบ้านเอเมื่อคลิปที่แล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่บ่อพี่จิ๋วฟิชชิ่งแคมป์ หลายคนเคยดูคลิปแล้วเพราะว่าเหมียวเคยทำคลิปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนั้นหน้าเหมียวได้กระพงไซส์ไม่ใหญ่แค่ตัวเดียว เพราะงั้นเหมียวจะกลับมาแก้มือ <laughs> กลับมาแก้มือซะหน่อย เออเผื่อโดนหมอเลหรือไม่ก็โดนไซส์ใหญ่ๆจากบ่อพี่จิ๋วเพราะว่าชอบบรรยากาศของบ่อพี่จิ๋วมากๆ ชอบความชอบความ private แล้วก็ติดใจการถีบเรือเล่นของแกมากเลย ก็เลยกลับมาซ้ำแต่ก่อนจะเข้าที่พัก เหมียวจะพาไปอควาเรียมก่อนนะคะ เผื่อว่าเพื่อนที่มีลูกเนาะอยากจะพาลูกแวะเที่ยวไหน เดี๋ยวเหมียวจะพาไปเที่ยวเองแล้วพาไปดูว่าอควาเรียมที่นั่นเป็นไงบ้าง ไปเจอกัน ไฮตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครอควาเรียมนะคะ ศูนย์การแสดงสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่นี่เข้าชมฟรี เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ เดี๋ยวดูวันเปิดปิด ไม่เสียค่าบริการนะคะ วันธรรมดาเท่านี้ วันหยุดเท่านี้ แล้วก็ปิดทุกวันพุธกับวันพฤหัสที่สามของเดือน ห้ามนำเครื่องดื่มหรืออาหารเข้าไปด้านใน โอเค
ที่ตก
นี่ปลากระบอกดำที่เรา <laughs> ใช้ทำเหยื่อ <laughs> แล้วก็มีปลาซ่อนทรายด้วย ก็คือปลาเห็ดโคน ตัวแรก ข้างในนี้เป็นห้องแอร์นะคะ เย็นมาก แต่วันนี้คนเยอะมากนะคะ อาจจะถ่ายให้ดูเป็นบางมุมนะ ไม่อยากให้ติดคนเยอะไป โอ้ยปลากระเบน
บอกเพื่อนหน่อย
กระเบนด่าง น้ำจืด ชื่อเขา นี่ พงแดงตอนเป็นเด็กนะ เขาเขียนป้ายเขาเขียนว่าปลากระพงแดง ปากแม่น้ำ เออ มันยังเด็ก
มันเลยไม่ออกสีเหรอ
เออ ไม่รู้เขาเขียนไว้งั้นอะ <laughs> กระพงจิ๋ว มีตู้แบบนี้ด้วย สวยๆ เอ้ยสร้อยนกเขา
เออซอยเก่า
สวยดีอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวฟองอยู่นั่นปะ
ใช่ใช่ สวยเนาะ มีตู้อย่างนี้ด้วย เออ เจ๋งเจ๋งเข้าฟรี อันนี้มันเหมือนไอ้อุบเลยอะ ตู้นี้คือตระกูลปลาสิงโตนะคะ และตัวเนี้ยที่เราตกได้ที่แพแลเลหุย มึงหวาดเสียวเลย เอาขึ้นมาต้องระวังมากเลยนะ เพราะว่าเขามีพิษนะคะ
นี่นี่บานบานไปเลยนี่นี่
เออ อยู่ตระกูลเดียวกับน้องอุบอ่ะ อันนี้เหมือนน้องอุบเลย แต่ไม่รู้ว่ามันก็เป็นตระกูลปลาสิงโตเหมือนกันหมดเลย อ๋อ เดี๋ยวแหม่จะพาไปดูอุโมงค์นะคะ แต่อาจจะถ่ายภาพรวมมากไม่ได้กว้างเพราะว่าคนเยอะมากนะคะ พาไปดูคร่าวๆว่ามันมีอะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูประมาณหนึ่งนะคะ ในอุโมงค์ เอ้ยไอ้นวลจันทร์นี่
เออนวลจันทร์
เฮ้ยไม่เคยเห็นนวลจันทร์แบบเต็มตัวเลยอ่ะ เฮ้ยไซส์ที่เราตกได้เลยนะตัวนั้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงฉลาม ตัวนี้เป็นอุโมงค์นะคะ นี่เราจะเห็น เราจะเห็นปลาข้างบน นี่ โอ้ โอ้ ได้เห็นตูดปลากระพงด้วย <laughs> เดินเลยอุโมงค์มาก็ยังมีตู้ปลาใหญ่ๆอีกนะ เพลิดเพลินนะที่เนี้ย คือมันจะต่างกับที่จันทร์ตรงที่ว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นตู้ใหญ่เว้ยใช่ไหมที่นั่นมันจะเป็นตู้เล็กๆเล็กๆหลายๆตู้
แต่แต่เขามีเยอะ
เออ แต่อันเนี้ยก็คือปลาไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นแต่ตู้เขาใหญ่ มันก็เลยดูแบบสวยอะเวลามาดูอะ เออ ถ้าใครผ่านมาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ นี่เราหน้าอควาเรียมมีของขายเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เรา กินลูกชิ้นทอด ขอบคุณครับ ได้แล้วลูกชิ้นเรามากินลูกชิ้นทอดกันเถิด พี่แจ็คทำอะไรเหรอ
ที่หาคาเฟ่
อ๋อเหรอ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเที่ยวคาเฟ่อีกเหรอ
อ่าโอเค ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่แบบสุ่มกัน เพื่อนเราเจอคาเฟ่แบบสุ่มแล้วนะคะ แบบสุ่มหมายถึง เราเจออะไรเราก็จอดนะคะ เพื่อน ก็จอดได้ก็จอด เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า ตามเหมียวมา คาเฟ่แบบสุ่ม นี่ชื่อว่าอะไรเนี่ย นามิ Dessert Cake Food and Coffee เราต้อง Coffee ก่อนเลย ร้านสวยมากเลยเพื่อน อาย
เอาเลยดีวะ
เพื่อนขาเค้กที่นี่เยอะมาก คาเฟ่เขาติดริมน้ำอย่างนี้นี่เองเพื่อน โอ้ นี่ อย่างสวย ที่นั่งกว้างมาก นี่เราดูจากข้างนอกเราไม่รู้ว่าข้างในจะอลังการขนาดไหน เมนูนี้น่ากินมากเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะสั่งเมนูนี้นะคะ
ไม่เอาไหน
แล้วหนูเอาโฟลตกินเทียนี้เอาหวานน้อย
เอาว่าแล้ว
ชวนเพื่อนมากินของหวานอีกแล้วนะคะ เป็นช่องตกปลาแบบไหนไม่รู้ <laughs> นี่ กินคำเล็กๆ น่ากินมาก บิงซูอะไรไม่รู้สักอย่างนะคะ
บอกราคาด้วย
จิ้มจิ้มเอา ประมาณ
ร้อย
ร้อยร้อยนิดนิด ร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ค่ะ เมนูราคาคือราคาแบบคาเฟ่ทั่วไป อันนี้เป็นของเหมียวนะ ชาเขียวเลเวอร์ อันนี้ก็แก้วประมาณร้อยยี่สิบนะ มีไอไอติมไอติมอยู่ข้างบนด้วย น่ากินน่ากิน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราจะเข้าที่พักเลยปะ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราเข้าที่พักเลย ไปเจอกันอีกทีที่พี่พักเลยนะครับดีจ้า แล้วเราก็ถึงกันแล้วนะคะ ที่บ่อพี่จิ๋วฟิชชิ่งแคมป์นะ เราเคยพาเพื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ สามารถย้อนไปดูที่คลิปเก่าได้ ตอนนั้นเรามาพักที่บ้านหลังแรกก็คือหลังนู้นนะคะ หลังนู้นนะคะ แต่เขามีคนเข้าพักอยู่ ส่วนหลังที่เหมียวยืนอยู่นี้เป็นหลังที่เขาเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างเมื่อคลิปที่แล้วเหมียวถ่ายให้ดูแล้วแหละว่าหลังนี้เสร็จแล้วเหมียวจะมา แล้วเหมียวก็มาจริงๆ หลังนี้นะคะก็คือแปลนเดิมกับหลังที่หนึ่งเลย แต่แอบแอบคิดว่าอาจจะใหญ่กว่านิดนึง กระดานอาจจะใหญ่กว่าสอง สองใบสองไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็หลังที่สองนี้ก็จะ private สุดเลยนะคะ ในความคิดเหมียวเพราะว่าถัดจากนี้ไม่มีบ้านแล้วนะคะ เราสามารถตกปลาหน้าบ้านได้ แล้วก็เหมียวเช่าเรือด้วยหนึ่งลำนะคะ ค่าเช่าเรือสามร้อยบาท บ้านหลังนี้หลังละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เหมียวมากันสองคนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนจะมากันสูงสุดเขาให้พักได้ถึงสิบคน ถ้านอนกันได้นะ เพราะว่ามีห้องนอนแค่หนึ่งห้องนอน ห้องน้ำแค่หนึ่งห้องน้ำ ถ้าสลับกันนอนนอนแบบแออัดได้เขาไม่ซีเรียส ให้สูงสุดถึงสิบคนกันเลย เดี๋ยวพาไปดูในห้องครับ ค่าลงคันเบ็ดคันละสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทต่อหนึ่งคัน ปลาไม่ต้องชั่งออก ออกได้หมด แมลง นี่ค่ะเพื่อนภายในห้องคือ ห้องดีมากค่ะ ยังยืนยันคำเดิมว่าห้องดีมาก เห็นวิวแบบนี้หน้าห้อง ต้องบอกก่อนนะว่าคนไม่ชอบตกปลาอยากมานอนชมวิวเฉยๆก็ได้นะคะ ก็จ่ายแค่พันห้าร้อยบาท ไม่ต้องเสียค่าคัน แล้วก็มีตู้เย็นอันใหญ่ๆให้เลย ว้า
โอ้
นี่แต่ว่าเครื่องดื่มเขาจ่ายเพิ่มนะคะ แต่ไม่ได้ชาร์จนะ
อืม
ราคาไม่ได้แบบชาร์จเวอร์
สะดวก
คือพี่จิ๋วน่าจะเอาดีทางด้านขายของชำ <laughs> แล้วก็ เตียง ใหญ่ นุ่มใช้ ระดับเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ผ้าห่มชุดเครื่องนอนระดับโรงแรมเลย ไม่ได้พูดเวอร์นะคะ เป็นไง เด้งไหม แล้วก็มีรูชาร์จแบบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ รูชาร์จไฟ ในนี้ก็มี ปลั๊ก ไดร์เป่าผมค่ะ ก็ตัว
น้ำหอม
จุดกันยุง
เอาเหรอเออว่ะ
จุดไล่ยุง แล้วก็มี
หายไป
อืม ไม้ตีปิงปองมั้งแม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ ไม้ตียุงค่ะ สันนิษฐานไว้เลยว่ายุงเยอะแน่นอน นี่มีกระจกแต่งตัวด้วย ดูพัดลม อันบักใหญ่เลยค่ะ ราวแขวนผ้าค่ะ ดีเลยเราอาจจะต้องซักผ้านิดหน่อยนะวันนี้ ไปไปดูใน ห้องน้ำจะหรูหราไปไหน นี่นะคะ เป็นบ้านพักบ่อตกปลาที่ห้องน้ำหรูมาก มี เครื่องปรับเอะไรนะเขาเรียกเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม ครบ สะดวกนะ หลังนี้ หลังที่หนึ่งก็ไปดูเอาเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนั่นแหละ หลังที่หนึ่งมีตู้เย็นแล้วพี่จิ๋วบอก แล้วก็เปิดมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ยังไม่จบนะ ด้านข้างนะคะ มีที่นั่งให้อีกนะคะ เป็นมุมแบบนั่งชิลสบาย รอฟังเสียงรอกลั่นอะไรแบบนี้ ข้างนอกมี แก้วกาแฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซตกาแฟ ให้ ก็มีแก้วใส่น้ำดื่มอีก ก็มีกาไฟฟ้า ครบพอไหมคะคุณเพื่อน
พอพอแล้วไปตกปลาแล้ว
เอาเลย นี่คนอยากไปตกปลาแล้วนะคะ เพราะว่าปลาขึ้นไม่หยุดเลยวันนี้ นี่ หน้าบ้านเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นเรือถีบ เหมียวมารอบนี้ก็ยังเช่าเรือเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นเรือที่ ถีบอะมันเป็นเรือถีบอะแล้วมันใช้ง่ายมาก เรือมันแบบมันทรงตัวดี แล้วเวลาเราพายใช่ป่ะ มันแบบมันมีความสุขอะมันเพลินๆอะบางทีก็ลืมลืมตกปลาก็มี แล้วเราสามารถถีบเรือไปเล่นถึงท้ายบ่อได้เลยนะสามร้อยบาทเอง ถ้าเพื่อนมาอยากให้ลองมาเช่าเล่นดู มันเป็นฟีลลิ่งที่ดีมาก เยี่ยม ไป ไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันครับ เพื่อนมีปลากระพงสามตัวอยู่ใต้ถุนบ้านเรา เห็นไหม
ไม่ปล่อย
สามตัว เลยแบบ เออ แล้วตัวใหญ่แล้วอันนี้ อันนี้ไซส์โลนะ เนี่ย เฮ้ย
เพื่อนมันเอากุ้งแน่เลยว่ะ
เหรอมันดูหิวเหรอ
เออ
นี่นะคะ แอบส่องสามี ทำอุปกรณ์ตกปลาตรงหน้าห้องเลยค่ะ นี่ รีบมากนะคะ เห็นแล้วคันไม้คันมือปลาเปอร์ก็ดูใต้บ้านด้วย รีบทำเลย
ไปแล้วเอาแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้เบ็ดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอมันลาก มันมันเอาเหยื่อไปแล้ว นะครับ โดนแล้วนะครับน้องเหมียวโดนแล้ว
เราต้องอ้อมไปทางนู้นป่ะ
ใช่ใช่ไปทางนู้นหน้ากระชัง พี่ที่ดักให้มา
นี่แหละ ในที่สุด ใต้บ้านนะคะ <laughs> ตกหน้าดินนะคะเหยื่อกุ้งเป็นใต้บ้านได้แล้วครับแต้มแรก
อ่ะเดี๋ยวไปใส่อันนี้ไปก่อน
แจ๋วว่ายั่วดีนักโดนเลยกระพงหิวนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วสายเดินแล้ว ตัวนี้ตัวนี้จะมีไซส์นะครับ น้องน้องเหมียวโดนตัวที่สองแล้วยังไม่ทำอะไรเลยนะครับผม
ยังไม่ได้เก็บของเลย
อุ้ย
โอ๊ย หลุดอ่ะ
เอาเหรอ
เออ เดี๋ยวดิดิ มันยังกินไม่มันไม่ถึงคอ
เออ
มันกัดหัว มีปลาดึงพ่อ อะไรวะ เห็นปะเห็นปะ
ใช่ปลา บึ้งมาได้ ใช่แล้วแหละ จังหวะนี้ต้องเอาแล้วแหละแม่ นั่นแหละ น้องเหมียวโดนแล้วนะครับ
สวิงมา โอ้ยทำไมตรงนี้ยอมง่ายจังอ่ะ <laughs> เออ
ไม่ยอมนะ
ว้า เลิศ ตัวที่สอง มันจะกินเลยไง
จะเหมือนจะเอาแล้วเลย เอาแล้ว นี่ไงเอาแล้ว
ไม่ลากเลยอ่ะ
มันอยู่กับที่
เรียบร้อยกำลังจะเข้าเสา อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเข้าเสาแล้ว <laughs> มุด อ้อมแล้วพ่อพ่อต้องเดินมาทางนี้มาทางบ้านนี่เออ
หลุดไหม
เดินมาเดินมาอีกเดินมาอีกหลุดแล้วหลุดแล้ว สวยสวย เรียบร้อยตัวที่สาม <laughs> ตัวที่สามนะครับ อันนี้เราใช้ shock lead สี่สิบปอนด์นะคะวัดมาเมื่อกี้ช็อคอาจจะกร่อนแล้วนะคะได้เลิกเปลี่ยนแล้ว แล้วเบ็ดซากิรับมือป่ะตัวนี้อ่ะเบ็ดซากินะคะเราใช้ของแบรนด์ซากินะ มันมีหลายรุ่นมากเลยเราก็เปลี่ยนกันใช้ไปเรื่อยๆนะแต่เบ็ดเขาดีมากตัวนี้ก็ดี นี่ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายช็อคหน้าแล้ว มีคนอยากให้บอกเรื่องราคาอุปกรณ์ที่เหมียวใช้นะคะว่า มันไม่ต้องใช้แบบของราคาสูงก็ ก็พอใช้งานตกปลาได้นะคะอันนี้ที่ใช้คัน ยู แอล นะคะรอบที่แล้วตกอีคุดก็ใช้เป็นรุ่นนี้ค่ะของ Ocean Seven นะคะรุ่น Junior คันนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นคัน ยู แอล ปลาย Solid ค่ะแล้วก็รอกตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหกร้อย นะคะไม่เกินนี้นะคะตัวนี้เหมียวใช้งานจิกบนเรือด้วยนะคะเป็นของ Ocean Seven เหมือนกันชื่อรุ่นว่ารอก Forza นะคะอันนี้ที่เอาไปอัดอีโต้มอนบนเรือเหมียวไม่ได้ทำแต่ถ้าเพื่อนอยากดูคลิปก็คือไปดูที่ช่องเฟดฟิชชิ่งได้นะคะ ตอนวุ่นวายท้ายเรืออะไรสักอย่างนึงที่ลงเรือกับน้องอ่ะก็ไปดูรอกตัวนี้ได้ เราเห็นตัวปลานะคะแล้วเราก็หย่อนกุ้งลงไป ปลาตัวไหนมันอิ่มมันมันว่ายหนีเลยนะคะ
ไหนอะไม่ออกมา
ไปไหนแล้ววะ มันว่ายหนีกุ้งพ่อเรามันรำคาญ
นี่มันอยู่นี่แม่เอาขึ้นมาก่อนดิเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหม มันอยู่พื้นเลยอะ กุ้งอุ้ยแม่มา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  แม่มาครับ เดี๋ยวรวมเนาะ เดี๋ยวมี
โอ้ยติดตรงนี้ด้วยแก้ม เดี๋ยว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  เลิศ อุ้ย โอ้โดดสูงมาก ว้าว
ถุยกุ้งกระเด็นขึ้นมาเลย
ตัวที่ห้า ครับ
ช่วงนี้กินไม่เข้าเรื่องเลยนะ อุ้ย แม่ มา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  วิ่งนะ ไปแล้ว
โอ้โหมันหุยก่อนพ่อ พ่อรอก่อน
หลุด
เฮ้ย
อุ้ยใหญ่ด้วยครับ อย่าอย่าพึ่งครับเบาเบาก่อนครับพันเสาครับแม่ นั่นไง
อู้ ว้า ตัวนี้หรือเปล่าที่หนูทำหลุด พี่เขาได้อย่างโคตรเร็ว
จบเร็ว
จบเร็ว ตัวที่หกครับ เป็นไงคะพายเรือทอริ่งเป็นเหมือนในคลิปที่ดูไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอทำไมอ่ะ
มันขึ้นมาแรงเมาเรือ
<laughs> เมาเรือ ทำไมภาพที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดทุกที เพื่อนตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นแล้วนะ แล้วก็เราได้ปลาทั้งหมด ปลากระพงทั้งหมดหกตัว มันฮุบใหญ่เลยอะปลากระบอกเหรอ แล้วเรายังไม่เจอไซส์บอสนะ ได้แต่รอบนี้มาเน้นจำนวนยังไม่ได้ขนาด ไม่เป็นไรเราสู้ต่อแต่นะ ตอนนี้ลมเย็นเหมือนเหมือนจะโดนฝนอีกแล้วว่ะเพื่อน เออเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเราจะเจอไซส์บอสหรือเปล่า แต่วันนี้ผลงานเราโคตรเป็นที่น่าพอใจเลย ไม่คิดว่าจะได้ปลาใต้บ้านเยอะขนาดนี้ เออเออเดี๋ยวไว้เจอกันไซส์บอสจ้ะ พี่แจ๊คเขาอยากไป ลองหยอดกุ้งเป็นที่หน้าท่อประตูน้ำตรงนู้นนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปลองกันดู ฝนเพิ่งหยุดไปลองดูไป นี่เราเอาคันชิมุกุไปสองคันนะ แล้ว ก็พี่แจ๊คก็ ถือกระเป๋ากุ้งเป็นไป ดูตลอดทางเดิน ติดไฟสีส้มบรรยากาศดีๆ เราเดินไปตกตรงหน้าท่อ ได้นะคะ ถ้ามาเข้าพักอะ ตรงนี้นะคะก็คือหน้าท่อคือหน้าประตูน้ำของเขา มาพร้อมเสียงหมาเห่า บูบู แผนหยอดหน้าท่อไม่เป็นผลประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าฝนตก จะเอ๋ กลับมาบ้านแล้วนะ หาอะไรดื่มให้มันเย็นชื่นใจ นี่แล้วนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วก็รอฟังเสียงปลาลากลมเย็นๆ สบายมาก หาที่พักตกปลาที่มีความเป็นส่วนตัวสูง ต้องพี่จิ๋วฟิชชิ่งเลยจริงๆ โดยเฉพาะหลังที่สองที่เราจองมา เดี๋ยวต้องมาอีก ชอบ โอ้ยดี วันนี้ได้หกตัวแล้วนะ กระพงอะโคตรหมานอะแต่ว่าเราอยากได้ไซส์บอสนะ ยังคงตามหาอยู่ตอนนี้ ยังตีทิ้งไว้ทั้งหมดสามคัน เดี๋ยวได้อะไรมาอัปเดตกัน นี่เดี๋ยวให้เพื่อนดูบรรยากาศความสบายของที่นี่ สงบด้วย ไม่มีใครแบบเสียงดังเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปนอนกันแล้วนะ เพราะว่าเราดูจากสถานการณ์ลมอ่ะ มันเป็นลมที่คุ้นเคยอ่ะ เพราะเรามารอบที่แล้วอ่ะ ถ้าลมมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเงียบ แล้วมันก็เงียบจริง ไม่มีปลาอะไรมากินเลย แต่ส่องไฟเจอกระพงนะ แต่มันไม่กินสงสัยมันมันทำ ไอ เอฟ อยู่ เพราะงั้น นอนดีกว่า เก็บแรงไว้เก็บน้ำเช้า ไปและนอน เจอกันพรุ่งนี้ ฝันดีภารกิจหยอดกุ้งใส่ปากปลา
สามตัวเลยนะ
ปลาว่ายหนี เพราะว่าปลาบอกว่าอิ่ม ปลา ปลาหนีเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
ปลาเอา
นี่ไง
ปลาเอา
นี่ไง
ปลาเอาเลย เฮ้ย เฮ้ย นึกว่ายัง นึกว่าจะทำ ไอ เอฟ เอา
เอาเอาแล้ว
เฮ้ย
แต่ไม่รู้จะบ้วนหรือเปล่านะ
มันชอบบ้วนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เพราะว่าปลาที่นี่ถือเก่งมาก
แต่เขาเขาอมไปแล้วแหละ
เราต้องส่งถึงคอ บางทีเราต้องส่งถึงลำไส้ใหญ่เลย
เอาเนาะ
พ่อแจ็คครับ
อ้าว
อะไร
อ๋อไปไปแล้วนี่
มันชอบอมมันลังเลอยู่ เอ้ย ส่งถึงกระเพาะอาหาร ว้าโอ้ สวยครับ สวยครับพี่ เอ้า
เดี๋ยวผมจะให้ดูปลากระพงใต้บ้านเลยนะมันอยู่มันอยู่ใต้บ้านเลยแต่ตัวนี้เหมือนผ่านไม่รู้ไปลบกับใครมา
เพื่อนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ แต่ว่าก่อนกลับตามธรรมเนียมเราต้องสรุปผลงานก่อน ว่าเราได้ปลาทั้งหมดกี่ตัว แต่ตอนนี้เราขังปลาไว้ในกระชัง ซึ่งปลายังเป็นๆอยู่นะ เราอาจจะยกมาให้เพื่อนดูตรงนี้ แต่ว่าจะได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวน้องล่วงหลงน้ำไป เดี๋ยวไปดูผลงานกัน นี่นะคะ กระพงกระพงไซส์สวยๆทั้งหมดเจ็ดตัวที่กำลังพึบพับพึบพับอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบวางน้องแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะคะ เพื่อนสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ตามเหมียวมาค่ะเจอกัน